5 น้ำที่ดื่มแล้วยิ่งดื่มยิ่งอ้วนล่ะ มีอะไรบ้าง แน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีน้ำตาลอยู่ในนั้นแน่ๆเลยถูกไหมแต่เดี๋ยวหมอหนึ่งจะบอกฟังให้จบนะหมอหนึ่งจะบอกด้วยว่าถ้าไม่กินอันเนี้ยเปลี่ยนไปกินอะไรดี ดีไหมเราจะได้มีทางเลือกนะครับเนาะอันที่ 1 ข้อนี้สำคัญมากนะครับแอลกอฮอล์เครื่องดื่มทุกอันที่เป็นแอลกอฮอล์เลยนะคำถามคือกินได้ไหมหลายคนที่อยากเข้าเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP แล้วเนี่ยยังมีการสังสรรค์ดื่มแอลกอฮอล์อยู่บ้างเนี่ยนะครับหมอหนึ่งจะบอกให้ว่าเคยมีนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเรียน VIP เนี่ยเขาบอกหมอหนึ่งก่อนเลยว่าคุณหมอครับผมกินแอลกอฮอล์นะแต่ผมอยากเรียนลดน้ำหนักกับคุณหมอมากเลยคุณหมอมีวิธีช่วยผมไหมผมแค่ติดการสังสรรค์แต่ถ้าเรื่องปริมาณคุณหมอจะให้ลดหรือว่าให้ลดความถี่อะไรลงได้หมดเลยนะครับขอให้ยังมีสังสรรค์อยู่บ้างช่วยผมได้ไหมผมบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าแบบเนี้ยช่วยได้นะแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่กินแอลกอฮอล์กับคนที่ไม่กินเนี่ยคนที่กินแอลกอฮอล์เนี่ยจะลดน้ำหนักลดไขมันได้ช้ากว่าคนปกติหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเวลาเผาผลาญเนี่ยมันจะไปเผาผลาญที่ตับโดยตรงนะครับคำถามคือแล้วมันขัดขวางการเผาผลาญไขมันเพราะอะไรเพราะว่าตับเนี่ยก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสลายไขมันเกี่ยวกับการสร้างพลังงานเหมือนกันการที่อยู่ดีๆมีแอลกอฮอล์เข้าไปมันต้องเผาผลาญแอลกอฮอล์ก่อนไม่งั้นมันจะเกิดสารพิษในร่างกายคุณนะดังนั้นถ้าใครยังกินแอลกอฮอล์อยู่บ้างนะครับแล้วอยากลดน้ำหนักนะให้ทำ3อย่าง 1. ลดปริมาณลง แน่นอนอยู่แล้วลดปริมาณลงร่างกายก็เผาผลาญแอลกอฮอล์น้อยลงถูกไหมนะครับ 2. ลดความถี่จากที่เคยกินสัปดาห์ละ3วันเหลือ2วันได้ไหมเหลือ1วันได้ไหมถือโอกาสในช่วงลดน้ำหนักลดความถี่ไปด้วยเพื่อให้สุขภาพดีขึ้น 3. ลดดีกรีข้อนี้สำคัญมากนักเรียนของหมอหนึ่งคนนั้นเนี่ยเขากิน40ดีกรีเลยนะแต่พอเรียนกับผมปั๊บผมบอกเอาน้ำเปล่าไปเจือจางให้มันได้ความรู้สึกเหมือนแค่เรากำลังได้ดื่มนะแต่เอาน้ำเปล่าไปเจือจางดูหลังจากนั้นนะเขาลดน้ำหนักได้ด้วยโดยที่ยังมีแบบติดความรู้สึกว่ายังได้กินอยู่บ้างหลังๆก็ลดลงไปเรื่อยๆจนแทบจะหยุดได้แล้วเห็นภาพเนาะนะครับเพราะฉะนั้นลดปริมาณลดความถี่ลดดีกรีหรือถ้าเป็นไปได้จะจิบจริงๆให้ยังมีผลดีต่อสุขภาพอยู่บ้างก็เป็นพวกไวน์แดงนะไวน์แดงเนี่ยถ้าทำจากพวกองุ่นแดงอย่างเงี้ยนะครับเนาะจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า resveratrol ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้นะครับนะก็ถือว่าดีต่อร่างกายเหมือนกันเนาะแต่ก็ดื่มในปริมาณที่เหมาะสมเนาะคราวนี้ถัดมานะครับน้ำที่2ถ้าไม่อยากอ้วนอย่าดื่มเด็ดขาดเลยคือน้ำอัดลม น้ำอัดลมเนี่ยถ้าใครไปเปิดฉลากดูนะใครอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP จะดูฉลากเป็นแล้วเนาะน้ำตาลตอน1กระป๋องเนี่ยนะประมาณ 4-6 ช้อนชาใครที่ไม่รู้ว่ามันเยอะไหมคุณลองเอาช้อนชาตักน้ำตาลแล้วกินเข้าปากอย่างเดียวคุณว่าหวานไหมหวานเพราะฉะนั้นน้ำอัดลมเนี่ยถ้าคุณกินเข้าไปแค่กระป๋องเดียวหรือขวดเดียวนะร่างกายจะได้น้ำตาลเข้าไปเยอะมากจากที่กำลังใช้ไขมันอยู่มันจะสลับไปใช้น้ำตาลทันทีถามว่าแล้วอ้วนไหมล่ะอ้วนสิเพราะน้ำตาล 4-6 ช้อนชาร่างกายจัดการยากมากสุดท้ายร่างกายใช้ไม่หมดจะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายเราจริงๆที่ละลายอยู่ในกระแสเลือดคนเรามันน้อยมากนะครับนะเพราะนั้นไอ้เจ้าน้ำอัดลมนะกินเข้าไปเนี่ยน้ำตาลจะพุ่งขึ้นสูงนะ 5-10 เท่าเลยโอเคไหมเพราะฉะนั้นน้ำอัดลมควรจะงดและใครที่ยูริกในเลือดสูงหรือค่าเกาต์สูงอ่ะหมอหนึ่งบอกเลยนะบางคนไปโทษว่ากินไก่เลยกินพวกยอดผักเอยทำให้ยูริกสูงไอตัวที่ทำให้ยูริกสูงมากๆน้ำอัดลมเลย ใครที่อ้วนๆหรือว่ายูริกสูงมากๆความดันสูงๆลองหยุดน้ำอัดลมนะคุณจะเห็นความมหัศจรรย์ว่าร่างกายคุณดีขึ้นจริงๆโอเคไหมนะครับเนาะกับพวกเบเกอรี่พวกเนี้ยจะมีสารตัวหนึ่งที่เป็นสารที่เรียกว่า High Fructose Corn Syrup นะครับนะพวกนี้เป็นสารให้ความหวานอย่างหนึ่งที่ในน้ำอัดลมก็มีเยอะพวกนี้จะทำให้ยูริกสูงได้เนาะเพราะนั้นแล้วมีตัวเลือกไหมครับคุณหมอถ้าสมมุติว่าอยากกินน้ำอัดลมบ้างนะครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะนะเราเรียกมันว่าไซรัปคีโตคำว่าคีโตในนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องลดน้ำหนักแบบคีโตแล้วคุณจะกินได้นะใครที่ติดตามหมอหนึ่งจะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่เคยสอนให้ใครลดแบบคีโตเพราะอะไรเพราะว่าใครเรียนกับหมอหนึ่งในกลุ่ม VIP คุณยังกินแป้งเป็นอยู่นะคุณยังกินแป้งได้ถ้าใครลดน้ำหนักแล้วกินแป้งไม่เป็นไม่รู้ว่าปริมาณแบบไหนเยอะเกินไปแบบไหนน้อยเกินไปสุดท้ายเวลาที่คุณผอมแล้วคุณจะกลับไปอ้วนอีกแน่นอนเพราะอะไรบางคนตัดแป้งไปเลยพอเข้าใจว่ากินแป้งแล้วอ้วนพอตัดแป้งไปเลยเสร็จอยากกลับมาใช้ชีวิตปกติคราวนี้ไม่รู้แล้วแป้งกินปริมาณเท่าไหร่ดีสุดท้ายก็กินมากไปก็กลับไปอ้วนใหม่ถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นคุณเลยจำเป็นที่จะต้องเข้าใจหลักการเนาะว่ากินแป้งยังไงให้ผอมนะครับแล้วหมอหนึ่งก็ไม่ได้สอนให้ใครกิน plant-based ด้วยนะการกิน plant-based ทุกวันบางคนไม่ได้ชอบกินผักผลไม้อะถูกไหมบางคนชอบกินเนื้อสัตว์อยากกินชาบูอยากกินปิ้งย่างอยากกินข้าวมันไก่อยากกินอะไรพวกนี้อยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณก็ต้องรู้ว่าข้อดีของ plant-based ข้อดีของคีโตคืออะไรแล้วค่อยเอามาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้กินทุกอย่างได้แล้วผอมอยู่เนาะเพราะนั้นคำว่าไซรัปคีโตจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนกินคีโตถึงเท่านั้นถึงจะกินได้นะครับคีโตในที่นี้หมายความว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีชูรสพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าคนทั่วไปกินได้ไหมกินได้คราวนี้เขาไม่ใส่น้ำตาลเขาใส่อะไรแทนเขาก็ใส่พวกสารให้ความหวานเช่นหญ้าหวาน erythritol นะครับนะเพราะนั้นสลับมากินพวกที่เป็นไซรัปคีโตจากสารให้ความหวานแล้วก็เติมโซดาลงไปแบบเนี้ยนานๆกินทีก็จะดีกว่ากินน้ำอัดลมมากๆนะครับถามว่าดีกว่าน้ำอัดลมที่ใช้สารให้ความหวานไหมพวก0แคลอรี่ดีกว่าโอเคไหมเนาะนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะเพราะนั้นน้ำอัดลมไม่ควรกินนะ ถัดมานะครับอันที่3คือน้ำผลไม้หมอหนึ่งพูดไปตอนต้นแล้วใช่ไหมว่า infusion water คือไออาการที่เอาผลไม้หั่นๆแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำดีกว่าการกินน้ำผลไม้นะแต่จะดีกว่านั้นอีกถ้าคุณกินผลไม้ไปเลยนะครับน้ำผลไม้กับผลไม้เนี่ยมันมีความต่างกันยังไงถ้าเป็นน้ำผลไม้เนี่ย สิ่งที่อยู่ในน้ำผลไม้เนี่ยคือน้ำตาลล้วนเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเราบีบเอาแต่น้ำผลไม้ออกมานะครับแต่ถ้าเป็นผลไม้จริงๆเนี่ยถามว่ามีน้ำตาลไหม มีแป้งไหมมีแต่มีสิ่งที่ดีที่สุดในนั้นด้วยที่เราเรียกว่าใยอาหารเพราะฉะนั้นความต่างระหว่างน้ำผลไม้กับผลไม้คือผลไม้มีใยอาหารแต่น้ำผลไม้แทบจะไม่มีใยอาหารใยอาหารสำคัญยังไงธรรมชาติมักจะสร้างทุกสิ่งออกมาให้ไม่เป็นโทษกับร่างกายเพราะฉะนั้นคนที่กินผลไม้ในผลไม้มีน้ำตาลก็จริงแต่ร่างกายดูดซึมน้ำตาลเข้าไปได้ช้าเพราะมันมีใยอาหารคอยชะลออยู่หมอหนึ่งเลยบอกเสมอว่าใครที่ชอบพูดว่าอยากลดน้ำหนักให้กินข้าวกล้องจริงๆคุณไม่ต้องกินข้าวกล้องก็ได้คุณกินข้าวขาวก็ได้แต่ขอให้มีผักด้วยนะเพราะข้าวขาวใยอาหารน้อยบวกผักเป็นการเติมใยอาหารเข้าไปก็จะเทียบเท่ากับการกินข้าวกล้องที่ยังมีเปลือกของมันที่มีใยอาหารอยู่ เห็นภาพไหมผลไม้ก็เหมือนกันนะครับนะมันยังมีใยอาหารอยู่ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่าการกินน้ำผลไม้และน้ำผลไม้เนี่ยตัวการที่ทำให้ยูริกสูงด้วยโอเคเปล่านะครับน้ำผลไม้กล่องก็เหมือนกันนะใครที่อยากกินน้ำผลไม้เพราะว่าอยากให้สุขภาพแข็งแรงอยากให้ขับถ่ายสะดวกหยุดกินน้ำผลไม้กล่องเพราะไปเปิดฉลากดูนะใครที่เรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP นะบทที่4หมอหนึ่งมียกตัวอย่างเพิ่มให้นะอย่าลืมเข้าไปเรียนนะครับอัปเดตให้แล้วนะน้ำผลไม้กล่องเปิดไปดูปั๊บตกใจใยอาหารแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ใยอาหารกินผักผลไม้ที่มันเป็นผลดีกว่าโอเคไหมนะครับเนาะและอันถัดมาอันที่4ที่ไม่ควรกินเลยนะอันเนี้ยใครที่มีคุณพ่อคุณแม่สูงอายุบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับก็คือพวกกลุ่มที่เป็นนมผงที่เขาบอกว่าอายุเยอะแล้วอ่ะต้องกินนมผงแบบนี้นะเพื่อที่จะทำให้กระดูกแข็งแรงนะจำไว้เลยนะครับการที่เรากินนมเนี่ยเรากินนมเพื่อให้เราได้สารอาหารและได้ความพึงพอใจเฉยๆใครที่เรียนอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP จะรู้ว่าหมอหนึ่งไม่เคยแนะนำให้ใครกินนมเกินวันละ1ขวดและนมนั้นจะต้องเป็นนมที่น้ำตาลกับคาร์บไม่เยอะด้วยคราวนี้มาดูฉลากนะพวกนมผงต่างๆที่เอาไว้บอกว่าสูงอายุต้องกินนมอันนี้นะฉลากส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสังเกตนะครับหมอหนึ่งแนะนำอ่ะต่อนี่แล้วกันนะต่อน้ำหนัก100กรัมหรือต่อน้ำหนักผงนม1ขีดนะโปรตีน 15.9 หรือประมาณ16กรัมของโปรตีนแต่สิ่งที่ได้เยอะมามากๆคือคาร์โบไฮเดรตประมาณ57กรัมนะหลายคนเพิ่งเริ่มต้นลดน้ำหนักอาจจะยังไม่รู้ว่าโปรตีนเท่านี้เยอะไหมคาร์โบไฮเดรต57กรัมเยอะไหมหมอหนึ่งยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ57กรัมเนี่ยมีค่าเทียบเท่ากับกินข้าว3ทัพพีโปรตีนแค่16กรัมแต่ได้คาร์โบไฮเดรต57กรัมถ้าเทียบเป็นการกินข้าวก็คือเหมือนคุณกินข้าว3ทัพพีคู่กับไก่แค่1ชิ้นประมาณฝ่ามือคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่ได้มันเยอะเกินไปเมื่อเทียบกับโปรตีนที่ได้รับเพราะฉะนั้นพวกนมผงเนี่ยหมอหนึ่งจะบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ใช่คนป่วยที่แบบกินข้าวไม่ได้นะนมผงไม่ควรกินถ้าอยากได้แคลเซียมไปเอาแคลเซียมจากอย่างอื่นเช่นปลาตัวเล็กตัวน้อยผักใบเขียวพวกนั้นนะแคลเซียมเยอะกว่าโอเคไหมนะครับจำไว้เลยนะอย่ากินนมเพื่อให้ได้แคลเซียมนะแคลเซียมที่ดีควรได้จากพวกปลาตัวเล็กๆมากกว่านะครับเนาะแล้วก็ย้ำนะใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP หมอหนึ่งอัปเดตบทแป้งให้แล้วด้วยในบทที่5มีตัวอย่างให้ดูเพิ่มขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นรักษาสิทธิ์ตัวเองนะใครที่เข้ากลุ่มไปแล้วเรียนได้ตลอดชีพอยู่แล้วเวลาหมอหนึ่งอัปเดตอย่าลืมเข้าไปดูนะมีตัวอย่างเพิ่มขึ้นนะครับเนาะก็จะได้เข้าใจนะว่าฉลากแบบนี้แป้งมันเยอะเพราะอะไรนะครับนะแล้วก็อันสุดท้ายอันที่5นะครับที่คุณไม่ควรกินเลยนะอ้าวไม่ใช่น้ำเปรี้ยวนะครับนะมันคือสิ่งที่เรียกว่านมเปรี้ยว นมเปรี้ยวบางคนน้ำเปรี้ยวคืออะไรนะครับนมเปรี้ยวเนี่ยบางคนกินเพื่ออะไรเพราะอยากให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นถูกไหมนะครับระบบขับถ่ายจะดีจะต้องมี2อย่าง1คือสิ่งที่เรียกว่าใยอาหาร2คือสิ่งที่เรียกว่าโปรไบโอติก เคยได้ยินไหมหรือจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับถ้าคำว่าใยอาหารเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าพรีไบโอติก สองคำนี้ไม่เหมือนกันนะพรีไบโอติกคือใยอาหารโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์นะครับคราวนี้ถามว่าแล้วกินนมเปรี้ยวได้ใยอาหารไหมส่วนใหญ่ในนมเปรี้ยวไปดูฉลากเลยใยอาหารไม่เยอะ สิ่งที่เยอะคือน้ำตาล เพราะฉะนั้นนมเปรี้ยวไม่เหมาะ ถ้าอยากจะสร้างระบบขับถ่ายดีๆ สลับไปกินโยเกิร์ตดีกว่า หรือเป็นพวกที่เรียกว่ากรีกโยเกิร์ตนะครับ พวกนั้นเนี่ยทำมาจากธรรมชาติน้ำตาลจะมีแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับใยอาหารก็มีโปรไบโอติกก็สูง เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปกินพวกกรีกโยเกิร์ตนะครับก็จะดีกับสุขภาพมากกว่านะโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้น 5 น้ำที่ไม่ควรกินเลยนะแอลกอฮอล์ถ้าจะกินให้ลดปริมาณลดความถี่ลดดีกรี อันที่ 2 น้ำอัดลม ถ้าจะกินเปลี่ยนไปกินพวกไซรัปคีโตดีกว่านะครับเนาะข้อที่ 3 น้ำผลไม้ ถ้าจะกินกินผลไม้ไปเลย เพราะมันมีใยอาหารนะ ข้อที่ 4 นมผงอย่ากิน ถ้าอยากได้แคลเซียมให้กินอะไร ให้กินปลาตัวเล็กตัวน้อยนะครับเนาะหรือให้เลือกนมที่เป็นนมโปรตีนสูง ลืมบอกไปนะอันเนี้ย ถ้าจะเลือกนะในท้องตลาดเดี๋ยวนี้มันมีนมจากนมวัวกับพวกนมพืชที่มีโปรตีนสูงและคาร์บต่ำด้วย แต่เราอาจจะต้องมีความรู้ในการอ่านฉลากนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเลือกเป็นพวกกลุ่มที่เป็น isolate whey protein ไปเลย หรือว่าเป็นพวก isolate plant protein ก็ได้นะครับ พวกนี้เนี่ยเราต้องการลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นแป้งต้องน้อย น้ำตาลต้องน้อย โปรตีนต้องสูงนะ เพราะเราใช้โปรตีนในการสร้างกล้ามเนื้อถูกไหม เพราะฉะนั้นพวก isolate protein นะครับก็จะดีกว่า เพราะแป้งมันต่ำโอเคเนาะนะครับ แล้วก็โปรตีนสูงนะ แล้วก็อันสุดท้ายที่บอกไปก็คือนมเปรี้ยวเนาะ อยากระบบขับถ่ายดีสลับไปกินกรีกโยเกิร์ตนะครับเนาะ แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งที่หลายคนถามมาก็คือคุณหมอคะ แล้วเราควรดื่มน้ำเวลาไหนบ้าง เราถึงจะผอมสวยสุขภาพดี หมอหนึ่งพูดตั้งแต่อันแรกว่าอะไร การที่เราอยากลดน้ำหนัก เราจะต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวันถูกไหม ถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่ต้องจำกัดน้ำนะครับ แล้วเวลาดื่มเราไม่ควรจะดื่มเข้าไปทีเดียวโอ้แล้วก็ที่เหลือทั้งวันไม่ดื่มแล้ว เพราะร่างกายของคนเรามีการสูญเสียน้ำตลอดทั้งวัน เราควรจะค่อยๆทยอยกินนะครับ ทยอยกินเวลาไหนบ้าง ขออนุญาตแบ่งแบบนี้แล้วกันเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะ ใน 1 วัน ถ้าเรากินน้ำ1แก้วนะ ประมาณ 240-250 ซีซีเนี่ย แก้วมาตรฐานเนี่ยนะครับ ในรูปก็จะมี 10 แก้ว ก็จะเพียงพอพอดีถูกไหม อันแรกนะครับที่คุณควรดื่มเลยนะ คือหลังตื่นนอนนะ เขียนนิดนึงแล้วกัน หลังตื่นนอนควรดื่มน้ำ1แก้ว ทำไมหลังตื่นนอนคุณควรดื่มน้ำเลย เราคิดว่าทำไม คือร่างกายเราเนี่ยตลอดทั้งคืนที่เรานอนเนี่ยเราไม่ได้ดื่มน้ำ เพราะนั้นร่างกายมีโอกาสที่จะขาดน้ำได้ การที่คุณตื่นมาปั๊บดื่มน้ำเข้าไปมันทำให้เลือดของคุณเนี่ยไหลดีขึ้น เซลล์ต่างๆเนี่ยสดชื่นขึ้น ระบบเผาผลาญก็จะดี เพราะนั้นบางคนที่ตื่นมาแล้วไม่ได้กินน้ำหลังตื่นนอนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเรารู้สึกว่าไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าไม่ค่อยสดชื่น เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นหลังตื่นนอนกิน1แก้วนะ และที่สำคัญนอกจากกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดแล้วยังกระตุ้นระบบขับถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับนะ อาจจะดื่มน้ำก่อนมื้อเช้าสัก1แก้วก็ได้นะ เพราะอะไรใครที่กำลังลดน้ำหนักนะครับหมอหนึ่งจะบอกแบบนี้ว่าการที่คุณกินน้ำก่อนแล้วค่อยกินอาหารเนี่ยหลายครั้งเราพบว่ามันช่วยควบคุมความหิวเราได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ก่อนจะกินอาหารมื้อเช้าดื่มน้ำสักแก้วหนึ่งก็จะช่วยคุณได้พอสมควรนะถัดมานะครับนะอันนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่างวัน ช่วงบ่ายๆนะระหว่างวันช่วงบ่ายๆหรืออาจจะคุมมื้อเที่ยงไปด้วยเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะน้ำประมาณ3แก้วนะก็จะกำลังดีตั้งแต่ช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยนะก็กระจายกินไปเรื่อยๆทีละแก้วเนาะเพื่ออะไรเพื่อลดการสูญเสียน้ำบางคนทำงานกลางแจ้งเราสูญเสียน้ำการที่อยู่ดีๆช่วงบ่ายเราไม่ได้กินน้ำนะสังเกตนะหลายๆคนมักจะเจอปัญหาว่าอะไรง่วงตอนบ่ายการที่คุณง่วงตอนบ่ายนอกจาก1คุณอิ่มมากเกินไปยังมีอีก2ข้อคือ2ระบบอากาศถ่ายเทไม่ดีออกซิเจนน้อยนะครับก็จะง่วงๆได้และ3คือน้ำไม่เพียงพอแล้วก็อีก2แก้วที่อยากให้ทานนะครับอยากให้ดื่มก็ให้ไปดื่มตอนช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยดื่มน้ำอีกสัก2แก้วแล้วก็อีก3แก้วเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นอาจจะเป็นช่วงไหนเป็นช่วงก่อนกับหลังมื้อเย็นก็ได้นะก่อนกับหลังมื้อเย็นก็ได้แล้วก็อาจจะมีช่วงก่อนนอนก็ได้แต่ก่อนนอนในที่นี้เนี่ยมีข้อควรระวังนิดนึงนะครับก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณกินน้ำเสร็จแล้วคุณไปนอนเลยนะไม่งั้นคุณจะตื่นมาแล้วปัสสาวะกลางคืนทำให้คุณนอนพักผ่อนได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นก็อาจจะเว้น 1-2 ชั่วโมงก่อนแล้วกินน้ำแล้วก็ค่อยไปนอนก็ได้ปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะเพราะว่าการนอนที่หลับสนิทเนี่ยมีผลกับสุขภาพมากๆโอเคไหมแล้วเรื่องอาหารก็เหมือนกันนะบางคนที่จัดมื้ออาหารหรือทำ IF อยู่เนี่ยอย่ากินอาหารแล้วไปนอนเลยนะจะเป็นกรดไหลย้อนได้และระบบย่อยอาหารดูดซึมสารอาหารก็จะไม่ดีนะครับควรเว้นอาหารมื้อสุดท้ายของวันเนี่ยก่อนที่จะนอนเนี่ยสัก 3-4 ชั่วโมงเพราะอาหารมันจะได้ผ่านกระเพาะไปก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆบางคนบอกคุณหมอคะแล้วถ้าตื่นนอนไม่เป็นเวลาแบบนี้ทำยังไงดีพยายามกระจายแก้วนะครับหรือคุณอาจจะมีกระบอกน้ำกระบอกหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เติมน้ำไว้แล้วก็จิบไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องสตริกมากแต่ปริมาณน้ำควรจะเพียงพอข้อนี้สำคัญที่สุดเนาะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่พีระมิดความผอมนะสังเกตไหมเห็นไหมว่าการที่คุณจะผอมได้เนี่ยแค่คุณรู้ว่าอ๋อระบบพลังงานของคนเรามีน้ำตาลกับแป้งแล้วก็ไขมันนะถ้าเราลดน้ำตาลจากเครื่องดื่มที่หมอหนึ่งพูดไปแล้วก็เข้าใจว่าจะสลับจากสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพไปดีต่อสุขภาพไปดีต่อการลดน้ำหนักได้ยังไงเนี่ยแค่นี้ก็ผอมแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจสารอาหารตรงนี้นะครับการทำ IF ของคุณเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องกินวันละมื้อคุณอาจจะทำแค่ 15/9 อาจจะทำ 16/8 หรือ 18/6 แค่นี้ก็พอก็ผอมได้แล้วบางคนทำ IF มากเกินไปไปทำ 23/1 กินวันละ1มื้อแต่ไม่ผอมสุดท้ายน้ำหนักนิ่งเร็วเพราะสารอาหารคุณไม่พอโดยเฉพาะโปรตีนหมอหนึ่งเคยพูดไว้ในบทอื่นแล้วเนาะแล้วก็อัปเดตไว้ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ในบทที่3แล้วมีตัวอย่างมีการจัดอาหารให้ดูเพิ่มขึ้นด้วยอยู่ในกลุ่มอย่าลืมไปทบทวนนะรักษาสิทธิ์ตัวเองนะครับเนาะเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดอยากผอมเข้าใจพีระมิดนี้พีระมิดเดียวก็จะค่อยๆพูดให้ฟังสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะครับส่วนใครที่ติดตามมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอย่าพลาดในการเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP เด็ดขาดเลยนะในนั้นเนี่ยหมอหนึ่งสอนละเอียดมากๆหลายคนถามว่าคุณหมอคะฟังคุณหมอมาตั้งนานเนี่ย YouTube คุณหมอก็ดีมากๆแล้วนะแล้วเข้ากลุ่มไปเนี่ยบทเรียนมันจะต่างกันไหมต้องบอกเลยว่าต่างนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเรียนลดน้ำหนัก VIP นะเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับซึ่งหมอหนึ่งจะซอยไว้ให้แล้วนะ21 บทหลักว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเพราะบางคนฟังหมอหนึ่งมาเสร็จปั๊บอยากเริ่มต้นนะครับหมอแต่ว่ารุ่งขึ้นไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งแก้ปัญหาให้หมอหนึ่งบอกเลยว่าวันที่1ทำงี้เตรียมอย่างนี้วันที่2แก้เรื่องเครื่องดื่มแบบนี้วันที่3พอเริ่มหิวกินโปรตีนแบบนี้น้ำหนักตัวเท่านี้กินโปรตีนเท่านี้และสอนจัดมื้ออาหารด้วยวันที่4ฉลากอ่านไม่เป็นใช่ไหมมีสอนอ่านฉลากพร้อมตัวอย่างอีกเยอะมากถ้าไม่มั่นใจท้ายบทถามหมอหนึ่งได้ด้วยว่าฉลากหนูอ่านถูกไหมคะผมอ่านถูกไหมครับ บทที่ 5 เรื่องแป้งนะแป้งข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้นมต่างๆเรานับแป้งยังไงซึ่งจะเป็นสูตรที่หมอหนึ่งจะสอนให้หมอหนึ่งไม่เคยเอามาสอนข้างนอกเพราะมันใช้เวลาเรียนค่อนข้างเยอะขออนุญาตสอนเฉพาะคนที่ตั้งใจอยากลดน้ำหนักจริงๆครั้งสุดท้ายในชีวิตโอเคไหมมันจะใช้เวลาเรียนนิดนึงแต่หมอหนึ่งเชื่อว่าถ้าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้ได้นะคุณเรียนในกลุ่มสนุกแน่นอนเพราะว่าแต่ละคลิปจะใช้ความยาวประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงนะครับแต่ความรู้ที่คุณได้มันเหมือนคุณดูซีรีส์จำได้ครั้งเดียวเอาไปใช้เป็นครั้งเดียวผอมตลอดชีวิตแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีสอนเรื่องระบบเผาผลาญด้วยนะ IF ก็มีสอนนะครับแล้วก็ข้อที่4ที่หลายๆคนถามว่ายังไม่เขียนเลยค่ะหมอมันคือ วิธีการแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งคนลดน้ำหนักทุกคนนะเวลาลดมันไม่ใช่ลดจาก100ไปเหลือ60แล้วก็จบไม่ใช่เวลาลดน้ำหนักมันจะกลายเป็น100เหลือ80 80ปั๊บนิ่งจังเลยการที่ร่างกายเราเนี่ยมีช่วงน้ำหนักนิ่งเพราะมันไม่อยากให้ไขมันเรามันลดเร็วเกินไปเพราะเขามองว่าไขมันเนี่ยเป็นพลังงานสำรองนะครับณวันหนึ่งถ้าเราต้องอดอาหารเรายังมีพลังงานสำรองใช้เพราะนั้นคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายรู้ว่าเราไม่ได้ลดน้ำหนักตลอดเวลานะคุณถึงจะแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งได้ถ้าใครแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งผิดวิธีนะไปฝืนลดน้ำหนักต่อไปเรื่อยๆโดยที่แก้ผิดวิธีคุณจะต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับแล้วพอคุณได้น้ำหนักที่คุณพอใจสุดท้ายข้อนี้สำคัญที่สุดคือคุณหมอคะแล้วทำยังไงให้ยั่งยืนทำยังไงให้กลับไปกินของอร่อยได้ทำยังไงให้กลับไปกินไอติมแบบหมอหนึ่งได้บ้างคุณไม่อยากกลับไปกินไอติมหรอคุณไม่อยากกลับไปกินขนมอร่อยๆหรอ กินได้แต่ต้องสร้างระบบเผาผลาญให้ดีก่อนแล้วจะกลับไปกินแล้วไม่อ้วนโอเคไหมทั้งหมดเนี่ยหมอหนึ่งจะสอนอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP นะครับเนี่ยคนเนี้ยอยู่ในกลุ่มนะครับลดน้ำหนักอยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ลดจาก110เหลือ68อ่ะเห็นไหมน้ำหนักเยอะใช้สูตรนี้ลดได้ไหมลดได้นะครับอีกคนนึงบอกว่าติดปัญหาน้ำหนักนิ่งค่ะหมอดูหมอหนึ่งมาระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่รู้จะแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งยังไงลองผิดลองถูกหลายทีแล้วเอาสมัครเข้าไปเรียนกับหมอเลยแล้วกันนะครับคุณน้ำเนี่ยเรียนจนถึงบทที่5เองนะจาก21บทนะ5วันทำตามเสื้อผ้าหลวมแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณติดอยู่ถ้าคุณมีความรู้คุณจะแก้ได้โอเคไหมดีใจมากๆน้ำหนักค้างมานานแสนนานตอนนี้ลดได้แล้วนะครับรักหมอหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ผมสอนนะในการกะการจัดอาหารนะครับว่า โปรตีนเรานับโปรตีนยังไงน้ำหนักเท่านี้ต้องกินโปรตีนเท่าไหร่นะครับโดยที่ไม่ต้องชั่งอาหารไม่ต้องซื้ออาหารคลีนไม่ต้องทำอาหารกินเองอาหารตามร้านอาหารตามสั่งที่คุณสั่งคุณป้าร้านเดิมลดน้ำหนักได้แค่เปลี่ยนวิธีการสั่งแบบมีความรู้เท่านั้นเองนะครับและสิ่งที่หมอหนึ่งสอนหมอหนึ่งจะไม่ได้ให้ตารางอาหารคุณนะต้องบอกก่อนเลยนะเพราะอะไรณวันหนึ่งถ้าผมหยุดให้ตารางอาหารคุณคุณก็กลับไปอ้วนนะถูกไหมคุณต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือคุณอยากกินอะไรคุณต้องจัดอาหารให้ตัวเองเป็นเพราะฉะนั้นผมจะมีตัวอย่างแล้วก็สอนคุณเลยว่าน้ำหนักเท่านี้ต้องได้สารอาหารโปรตีนเท่านี้แป้งเท่านี้จัดอาหารยังไงดีมื้อนี้ควรกินข้าวกี่ทัพพีมื้อนี้ต้องกินไก่ปริมาณเท่าไหร่ต้องกินหมูปริมาณเท่าไหร่ต้องกินเต้าหู้ไหมแล้วแต่คุณจะเลือกถ้าคุณเข้าใจว่าโปรตีนมีอะไรบ้างมื้อนี้อยากกินโปรตีนค่ะหมออ๋อจากที่หมอสอนต้องกินโปรตีนจากเนื้อปลาปริมาณเท่านี้นะถึงจะพอ เฮ้ยมื้อนี้อยากสลับไปกินโปรตีนจากพืชบ้างอยากไปกินถั่วอยากไปกินเต้าหู้บ้างเราจำเป็นจะต้องดูว่าเฮ้ยน้ำหนักเท่านี้ต้องกินเต้าหู้มื้อนี้เท่าไหร่เห็นไหมพวกเนี้ยถ้าคุณมีความรู้นะคุณไม่จำเป็นต้องใช้ตารางอาหารเลยเพราะผมจะสอนให้คุณจัดตารางอาหารให้ตัวเองเป็นตลอดชีวิตเลยนะครับคนนี้เพิ่งเข้าเรียนไปได้1สัปดาห์ลดไป2กิโลแล้วหน้าท้องยุบลงมากๆรู้สึกสบายตัวไม่อึดอัดไม่ทานจุกจิกแล้วด้วยเพราะอะไรเพราะโปรตีนเขาอิ่มไงถูกไหมรู้สึกสุขภาพดีขึ้นโดยไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกบังคับให้ทำทำไมร่างกายถึงไม่รู้สึกว่าต้องฝืนเพราะวิธีมันถูกต้องถ้าวิธีถูกต้องจะไม่รู้สึกว่าต้องฝืนเลยนะครับคุณหมออธิบายเข้าใจง่ายไม่เยินเยอะทำให้ไม่น่าเบื่อเวลาเรียนคุณเชื่อไหมว่าเวลาที่นั่งเรียนครึ่งชั่วโมง45นาที1ชั่วโมงมันหมดไปไวมากเลยเพราะอะไรเพราะมันสนุกนะครับเนาะและข้อแนะนำของหมอหนึ่งนำไปใช้ในชีวิตได้จริงแล้วก็ดีที่สุดในจุดที่เลือกได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะสำคัญมากๆคือการอ่านฉลากหมอหนึ่งจะมีตัวอย่างให้เกือบ100อันเลยนะให้คุณฝึกอ่านฉลากไปเรื่อยๆแล้วอันไหนไม่มั่นใจเนี่ยท้ายบทแต่ละบทนะในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันจะมีโพสต์ให้ถามคำถามหมอหนึ่งจะตอบคำถามอยู่ในนั้นด้วยตนเองช่วยคุณจนกว่าคุณจะได้น้ำหนักที่คุณพอใจและสุขภาพดีนะครับนะอันเนี้ยเป็นอีกอันนึงที่หมอหนึ่งสอนแล้วสำคัญมากๆคือเรื่องของเทคนิคการนับแป้งใครที่ลดน้ำหนักแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแป้งทำให้อ้วนคุณมาเรียนกับผมก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าแป้งที่ทำให้คุณอ้วนคือแป้งที่มากเกินไปถ้าคุณเข้าใจปริมาณที่เหมาะสมคุณจะไม่อ้วนเนาะหมอหนึ่งจะมีเทคนิคที่เรียกว่าการนับแป้งกับการแลกแป้งนะครับนะซึ่งกำลังจะอัปเดตบทที่6 7 8 9 10 เกี่ยวกับเรื่องของการแลกแป้งด้วยใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้จะได้เรียนบทอัปเดตด้วยนะดีไหมนะครับเนาะ เนี่ยคนเนี้ยเขาบอกว่าเข้าคอร์สกับหมอหนึ่งไป3เดือนลดไป11โลผ่านไป1ปีนะครับลดรวมไป19โลแสดงว่าวิธีที่ผมลดเนี่ยโยโย่ไหมไม่โยโย่นะครับเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการลดน้ำหนักนะคะสุดท้ายขอขอบคุณหมอหนึ่งมากๆที่เป็น Healthy Hero ให้กลับมาแข็งแรงสุขภาพดีนะครับเนาะเพราะนั้นคำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคุณก็มีได้เหมือนกันนะแล้วก็ step ที่2ในเรื่องพีระมิดความผอมหมอหนึ่งก็จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับการทำ IF ให้ด้วยนะหมอหนึ่งมีนักเรียนที่เรียนกับหมอหนึ่งเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นหมอหนึ่งจะมีนักเรียนที่ครบทุกสาขาอาชีพทำงานเป็นเวลาตอนเช้าทำงานเข้ากะตอนดึกทำงานควงกะ8ชั่วโมงทำงานใหม่เป็นเวลากินนอนใหม่เป็นเวลาเป็นเซลล์มีครบหมดเพราะฉะนั้นมีตัวอย่างให้ดูคุณเหมือนแบบไหนคุณไปลอกทำตามไม่มั่นใจเขียนตารางเวลามาหมอหนึ่งช่วยปรับดีไหมดีนะครับแต่ขอร้องอย่างเดียวนะขอให้ตั้งใจผมจะช่วยคุณเองนะครับเนี่ยคนนี้เรียนกับผมไปตั้ง2ปีแล้วตั้งแต่ปี 2022 ถือว่าคุ้มค่ามากค่ะเป็นการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายเนี่ยลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตอีกแล้วนะครับถ้าเราเลือกอาหารเป็นรู้จักกลไกร่างกายลดหุ่นไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนนะครับ เนี่ยคนนี้อย่างที่หมอหนึ่งบอกไปตอนต้นอ่ะลด16กิโลอ่ะอายุ60แล้วอ่ะถ้าคนอายุเยอะน่ะเขาลดได้ทำไมคุณจะลดไม่ได้ถูกไหมนะครับเนาะ คนนี้มาเรียนลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจาก56น้ำหนักไม่เยอะก็ลดได้นะเห็นไหมไปเหลือ48แต่สิ่งสำคัญคือเขาเอาไปสอนคุณพ่อที่อายุ86ปีน้ำหนักคุณพ่อลดจาก73เหลือ67เก่งไหมเก่งถ้าวิธีถูกต้องคุณก็เก่งได้เหมือนกันนะครับเนาะพอไป ออกกำลังกายเพื่อนๆก็ทักว่าไปทำอะไรมามีแต่คนบอกว่าผอมลงพุงหายไปเยอะหน้าตาสดใสเลยอยากจะแชร์ประสบการณ์และขอบคุณหมอหนึ่งกับคอร์สเรียนดีๆมากๆค่ะเนาะเพราะนั้นสิ่งที่คุณตามหาไม่ใช่อุปกรณ์อะไรหรือตัวช่วยอะไรหรอกมันคือความรู้ที่รู้ครั้งเดียวทำเป็นครั้งเดียวลดได้ตลอดชีวิตนะครับซึ่งหมอหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังมาถึงตรงนี้น่าจะเคยท้อกับการลดน้ำหนักมาเยอะแหละและใช้เงินกับการลดน้ำหนักไปเยอะด้วยไม่ว่าจะเป็นยาลดน้ำหนักอาหารเสริมลดน้ำหนักคอร์สเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยสมาชิกฟิตเนสเอ่ยเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายเอ่ยทั้งหมดทั้งมวลที่คุณตามหาคือแค่ความรู้เท่านั้นเองซึ่งหมอหนึ่งรวมทุกอย่างและวิธีแก้ปัญหามาให้อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วนะครับเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับปกติจะมีค่าสมัครอยู่ที่ 9,900 บาทนะแต่ใครที่เข้ากลุ่มท้ายคลิปนี้นะครับนะสามารถสมัครเข้าเรียนได้ในราคาเพียงแค่ 3,900 บาทเท่านั้น 3,900 บาทแลกกับการที่สุขภาพของคุณเนี่ยจะดีไปตลอดชีวิตไม่ต้องกังวลกับการลดน้ำหนักอีกเลยไม่งั้นคุณก็ต้องเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆมาใส่เอาเงินไปซื้ออาหารเสริมโดยที่ไม่มีความรู้เอาเงินไปสมัครฟิตเนสออกกำลังกายโดยที่ร่างกายยังสลับระบบพลังงานไปใช้ไขมันไม่เป็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นให้การลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตจบที่คอร์สเรียนคอร์สนี้นะครับเนาะหมอหนึ่งตั้งใจทำคอร์สนี้มากๆนะใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็จะรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีผอมลงทุกวันเนาะก็ให้คนที่จะผอมคนถัดไปเป็นคุณนะครับซึ่งใครที่สมัครตอนนี้จะได้อัปเดตคอร์สเรียนฟรีตลอดชีพด้วยนะแล้วก็ปรึกษาหมอหนึ่งได้จนกว่าจะได้น้ำหนักที่คุณพอใจนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสมัครเรียนแล้วอยากได้โปรโมชั่นนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นนี้หมดหมอหนึ่งจะตัดช่วงท้ายคลิปออกไปเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสมัครนะครับสามารถสมัครได้เลยทันทีนะครับโดยการโอนค่าสมัครเพียง 3,900 บาทไปที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ส่งสลิปไปที่ LINE @healthyhero จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกแนะนำวิธีการเข้าเรียนให้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ